เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมนะครับ เจ้าเวฟร้อยสิบไอคันนี้นะครับ คันนี้เป็นปียี่สิบเอ็ดนะครับ คันนี้มีอาการเสียงดังนะครับ ลูกค้าเอาไปทำโซ่ราวลงราวลิ้นอะไรมาเนาะ สอบถามลูกค้านะครับ เคยเอาไปทำพวกโซ่ราวลิ้นมานะครับ อันนี้คือขันแตกไปแล้วนะครับ เป็นจุดเนาะ นี่นะครับ ขันจนแตกเลย แล้วก็น้ำมันเครื่องรั่วนะครับ แล้วก็อาการเสียงคือการเสียงดังนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูเลย นี่นะครับ อาการเสียงดัง อันนี้คือฝั่งโซ่ราวลิ้นนี่คือ อันนี้ต้องได้รื้อออกมาเช็คนะครับ มีปัญหาไปแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือฝั่งโซ่ราวลิ้นเนาะ เสียงดังเนาะ แล้วก็รถมีอาการนะครับ คลัตช์วืดคลัตช์ลื่นมากเลยนะครับ นี่เนาะ แล้วก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูนะครับ ฝั่งนี้คลัตช์ก็ดังนะครับ นี่ได้แจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับ ว่าจะต้องได้เช็คนะครับ ทั้งฝั่งโซ่ราวลิ้นแล้วก็ ฝั่งคลัตช์เนาะ ลูกค้าบอกโอเคนะครับ เดี๋ยว เช็คจัดการได้เลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูนะครับ ฝั่งคลัตช์นะครับ บอกว่าอาการคลัตช์หมดคลัตช์หมด มันจะหมดจริงหรือเปล่านะครับ อ่า เอามาดูนะ โอ้โห นี่คือคลัตช์สามก้อนนะเพื่อนๆ หมดจนไม่เหลือเลยนะครับ อือหือ ไม่เหลือแล้วนะครับ หมดเกลี้ยง หมดจริงๆนะครับ แล้วก็ เจ ดี คลัตช์นี่คือพังหมดเลยนะครับ พังหมดเลยเนาะ แล้วก็ฝั่งคลัตช์นี่คือไม่มีอะไรที่ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มันล็อกนะครับ อันนี้ต้องได้ตีออกนะครับ อันนี้คือตีออกมาสักพักแล้ว เดี๋ยวถอดมาให้เพื่อนๆดูนะ นี่นะครับ ขี้คลัตช์ขี้ดินนะครับ คลัตช์หมด คลัตช์หายไปไหนหมดนะครับ โอ้โหนะครับ เป็นก้อนเลยนะครับ เยอะจัดนะครับ อือหือ รถใช้งานโหดมากนะครับ เพื่อนๆ ใช้สุดจัดจริงๆคันนี้ อือหือ แผ่นคงแผ่นคลัตช์นะครับ ไม่นะครับ ได้เปลี่ยนใหม่หมดเลยเนาะ นี่นะครับ อันนี้ก็สึกกินเข้าไปนะครับ นี่นะครับ โอ้โห กองน้ำมันเครื่องนะครับ ทะลุเลย ทะลุเลยนะครับ นี่ดูเศษนะครับ โอ้โห นี่นะเพื่อนๆ เวลาทำเครื่องชุดคลัตช์รื้อออกมา อย่ามองข้ามนะครับ จุดๆนี้นะครับ นี่นะครับ ไม่อย่างนั้นไม่จบแน่ นี่ก็พังไปเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้คือหน้าที่กันกองน้ำมันเครื่องนะครับ กองไม่เสร็จขี้ฝุ่นขี้เหล็กมันเข้าไปในเครื่องนะครับ อือหือ ลิ้นกะลินะฮะ แล้วก็นี่คือสภาพเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ บางคนยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าเฟืองปั๊มน้ำเครื่องครับ จะเป็นต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ ตามระยะนะครับ มันมีระยะใช้งานนะครับ ไม่ใช่ใช้ไป เจ็ดชั่วโคตรนะครับ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ สำคัญหลักๆเลยสำคัญมากเลยนะครับ และนี่คือฝั่งโซลอรินนะครับ ลูกยางกระบอกนะครับ หายไปแล้วนะครับ ไม่มีแล้ว ลูกยางนะครับ ไม่เหลือแล้ว แล้วก็ยางกิ้งโซ่นะครับ ตัวกลางนี่นะครับ โอ้โห เพื่อนๆ มีแค่นี้นะ นี่นะครับ ปกติมันจะเป็นวงแล้วก็ใหญ่มากนะครับ เป็นยางเนาะ นี่คือเหลือแต่เหล็กนะครับ ยางไม่รู้หายไปไหนหมดนะครับ อือหือ ปกติจะต้องใหญ่นะครับ อยู่ตรงกลางนี้นะครับ ยางเริ่มเลยนะครับ ขนาดนี้นะ หายไปแล้ว เหลือแต่เหล็ก ใช้งานสุดยอดจริงๆนะครับคันนี้ ฝั่งนี้ก็เดี๋ยวทำการเซตนะครับ ให้ใหม่หมดเลยนะครับ ฝั่งนี้นะ โซ่เราลุงเราลิ้นลูกยางกระบอกกระบอกนะครับ เอาให้จบทีเดียวนะครับ ไม่ต้องทำหลายรอบเนาะ คุยกับลูกค้าเรียบร้อยนะครับคันนี้